ทดสอบปั๊มน้ำ submerse เอ ซี ดี ซี ของ MITSUMAX นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ค่ะ ทดสอบด้วยระบบโซล่าโซล่าเซลล์ด้วยแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์จำนวน หก แผงค่ะ submerse เป็นบ่อ สี่ นิ้ว ท่อน้ำออก สอง นิ้วนะคะ ลงลึกได้ถึง เจ็ดสิบ เมตร ได้น้ำ หนึ่งหมื่นหกพัน ลิตรต่อชั่วโมงค่ะ ชุดนี้นะคะ สั่งเปิดปิดด้วยระบบลูกลอยค่ะ ลูกลอยสั่งปิดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการทดสอบด้วยระบบไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ ลูกลอยสั่งเปิดค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ใช้ได้ทั้งสองระบบนะคะ น้ำเต็มท่อค่ะ